แยะมากมายค่ะ เดี๋ยวก็ถึงเวลาถ้า FC
นี่ครับพบช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ
ได้มากก็จะไปเห็นต้นไม้ของเจ้าของนะคะ อย่างผู้ชายลุง
FC จากปราจีนนะครับน่ารักเจ้าเดิมส่งมาให้อีกแล้วครับผม
มันมีอีหลีบ่ต้นไม้ซื้อผู้ชายลุง อาบัง
โอ้
ต้นไม้หยังคือสิซื้อผู้ชายลุง
แต่ต้นไม้นี่
ต้นนี้ ผู้ชายลุงน่ะบ่
ต้นอะไร ชื่อ
ขี้เหล็ก
ไม่ใช่ขี้เหล็ก
มีดอกบ่
คุณสายลุงเนี่ย
โอ้ย ใครจะส่งต้นขี้เหล็กมา
ถ้าอยากรู้ว่าโตขึ้นมันเป็นยังไงมัน จะมีลักษณะยังไงเขาเบิ้งใน Google นี่เหมือน อยากรู้ข้อมูลขอแค่หูซื้อต้นมันก็พอ
คุณสายลุงนะเดี๋ยวเข้าไปดูใน Google นะ
ไป
เธอนั่นแหละเข้าไปดูเถอะ
เบิ้งว่า มันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นจังไดดอกลักษณะใด
อืม
ไอ้ตัวนี้มันเป็นไม้สูง
มันเคยได้ยินล่ะ มันเคยเห็นไหม
ตัวนี้เขาอัพหวีมา
บ้านเฮามีบ่แบบนี้ต้น
ไม่มี
นี่ก็คือลังหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะมี2ต้น
เอาเสียมาช่วยแกกันนะ ไม่อยากต้องกินเสีย
ตัวนี้จะเป็นต้นแก้วเจ้าจอม
ชื่อไม้มงคล ดอก
ไม้มงคล
แต่ตอนนี้จะเป็นไม้ต้นใหญ่สักนิดต้น
เขารัดแบบนี้แสดงว่ามันต้องหันหัวเข้าหากัน
ไม้ดอกกันก็เดียว ไม้ยืนต้นไม้ดอก
แล้วมาต้นไม้แสดงว่าเรามาต้นไม้แท้ๆเนาะคุณเอปาจีน คือคนรักต้นไม้คน ชอบต้นไม้
แกก็อยากสั่งให้น้องเนาะ เอง
เราต้องหูจักคนขายต้นไม้แท้
อาจจะเป็นลูกค้ากันไงหรือญาติปวก
อืม
เปื่อนโป้งก็ไม่แน่ แต่ปลาจีนคือเล่งอยู่แล้วไง
ตอนนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้
ใช่
แม้แต่ต้นอะไรนะจนวนเนี่ย ก็ไปลงปลาจีนก่อนนะแล้วก็ตีขึ้นเหนือ
ทำไมต้นนี้มันเป็นอย่างนี้มันหักอะ ฮะ
ใช่
มาเบิ่งไกลๆเบิ่ง มาเอากล้องมา
ฮักแสดงว่าคนส่งไม่ดี
แสดงว่าหักแล้วเนี่ย เพราะว่า ปกติแล้วโคนมันต้องอยู่อย่างนี้ไง เนี่ย
เออ
แต่นี่คือโคนมันมาอยู่อย่างนี้ไง เพราะว่าเวลาเขาขนส่งเขาไม่ได้ขนส่งฝั่งนี้เขาตั้ง
เขาสิ เออ
พอตั้งตัวนี้มันก็ทิ้งน้ำหนัก
เขาบ่ฮู้ว่าทางใดหัวทางใดท้ายแม่นบ่
แมนคือถ้าเขาขนส่งลักษณะนี้เนี่ย มันจะนอนทั้งสองต้น แต่พอดีว่าเขาตั้งมาอย่างนี้ไง
อืม
พอตั้งมาแล้วตัวนี้มันก็ทิ้งน้ำหนัก แล้วมันก็หัก หักหนึ่งต้นนะครับ
หักหนึ่งต้นนะคะคุณเอ๋
คือจากต้นทางอันโอเคก็ใจไหมเขาก็จะบอกไว้เลยว่าเป็นไม้
ก็คือ
ห้ามแบบนั้นนะแบบนี้แต่พอเอามาตอนอีกทีนึงไง
อืมเสียดายจัง
เข้าใจไหม
เนี่ย
เออตัวนั้นบ่ฮัก ตัวนี้ฮัก สิรอดบ่ล่ะเอาเบิ่งทรง
เอ้าที่หลอดเลยมันหักขาดเลยเนี่ย
หักขาดเลยค่ะ คุณเอนี่บอกอีสานบ่เอาไป
นี่ มันจะเป็นแบบนี้ ต้นไม้มันต้องเป็นอย่างนี้ต้นนั้นมันหัก
เหมือนกุหลาบเลย
ไอ้นี่จะอยู่ทรงไกลๆใบหูกวางเล็กๆสวยงาม
อืม
เป็นพุ่มอันนี้จะเป็นไม้พุ่ม
เหมือนพวกไฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออจะเป็นไม้พุ่มประมาณนั้น แต่เนี้ยจะเป็นไม้ดอกยืนต้นไม้ใหญ่
ไฟเกาหลีใช่ไหม
นี่มันต้องเป็นแบบนี้ นี่ต้นนี้มันจะสมบูรณ์ส่วนต้นนี้
เรียบร้อย
นี่นะครับ สภาพนะครับ
มันเป็นแบบนี้นะคะคุณเอถ้าคุณเอ
โอ้โอ้โอ้
อ๋อมันไม่หักไม่หักไม้
ไม้ดามมันหัก
โอเคครับ
โอ้ยแต่ว่าหักนะเนี่ย
เฝ้าดามเฝ้าดาม
เขาต้องซ่อมเรานะเนี่ย สูญหายนะเนี่ย
เฝ้าดาม
แต่ก็ยังได้อยู่
มันอาจจะเป็นต้นอ่อนๆ
นี่ไงมันหัก
แต่ยังคงหักดู
เพราะว่ามัน
ดามได้ดามได้
หักงาหนึ่ง
อืม ยังโอเค
ไม้ดามมันหักแล้ว ต้นมันก็เลย หักนะครับ
เฝ้าดามเฝ้าดามดามไหม
อืม อู้กวางหรือว่า
ขอบคุณที่ให้กำลังใจทีมหลังบ้านนะคะ FC
อะไรนะ กระจงหรืออะไรก็ภาษาแบบบานๆได้ว่าเขาเรียก
ชอบจัง FC เวลา FC บอกว่า รักทีมหลังบ้านทุกคนให้กำลังใจทีมหลังบ้านโอ้อบอุ่นมากเนาะ
อืม
อบอุ่น
อันนี้จะเป็นไม้ปุ่ม ต้นไม้ใหญ่
ทำไมไม่เสียบบ้าง
ถ้าเธอจำชื่อได้เลยเธอไป search แต่ถ้าเธอจำแต่ตอนนี้ถ้าเธอยังไม่รู้ก็ให้เธอนึกถึงไอ้นู้น
คุณสายลุง
นึกถึงอะไรที่บ้านเธอ
กับโสมเกาหลี
ต้นคูนนั่น มันจะประมาณนั้นประมาณไกล
คุณสายลุงกับโสมเกาหลี
สมเกาหลีมาแต่ใส่
เนี่ย
ๆในสมเกาหลีเธอ
เนี่ย
ไม่ใช่
อันนั้นคือสายลุง
อ่า แต่ถ้าภาษาแบบบ้านๆนะโอ้กระจงห้าง
นี่
กระจงเรื่อยได้เลยอันนี้แหละ
ไป
เนี่ย
ซื้อต้นไม้
แต่ถ้าว่าชื่อแบบภาษากลางนี่มันชื่ออะไร
แก้วกาหลง
อ่า
แก้วเจ้าจอม
อืม
เอามาเอิญเอาเองเลย
เอานี่
เออก็ตั้งชื่อเอาเองไง
ซื้อต้นไม้
เอามาตั้งขึ้นใหม่บ่
อันนี้คือภาษาที่เขาตั้งไงคือตั้งให้เป็นมงคลไง มาปลูกเล่นต้นไม้
เจอจอจอแต่ก็เป็นมงคล นี่คือซื้อมวน ซื้อมวนให้ ไม่เคยได้ยินนะ
มันก็ไม้ประดับไม้มงคลเนาะ มันก็ตั้งชื่อให้มันเป็นมงคล
ถึงแล้วนะคุณเอ ขอบคุณมากนะคะ ทีมหลังบ้านค่ะทีมหลังบ้านขอบคุณแทนอีหลาอีหลาก็เห็น เฮ้ยอาบังเอาเขามาส่งมานี่บ่อาบัง
อืม
เอออีหลา ต้องหูอยู่แล้วว่ามีพัสดุมานะคะพัสดุมาบ้านเยอะแยะมากมายมาทุกวันค่ะวันละ เอ้ย ไม่สิ แก อย่าจ้องหน้าฉัน
<laughs> วันละเท่าไหร่บอกก่อน FC ก็ฟังอยู่วันละเท่าไหร่
แกอย่าจ้องหน้าฉันไม่เอาฉันอาย
วันละเท่าไหร่ วันละหลายหลายรอบ
วันละ ใช่หลายๆรอบหลายๆคันทั้งมอเตอร์ไซค์บ้างทั้งกระบะปิกอัพ มาทั้งวันมาทุกมือค่ะ อีหลาอยู่บ้านหรือบ่อยู่ก็มาค่ะมาตลอด
แค่แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ อาจจะมีอยู่ต้นนึงครับน่าจะ
บางวัน 2-3 ทุ่มก็ยังมานะคะ
ชำรุดนิดหน่อยครับแต่ก็ถือว่ายังโอเคครับผม
งานเขาบ่ จบนะเขาส่งบ่จบ
มีฮักนิดหนึ่ง
พัสดุมาทุกวันค่ะ มือละหลาย คันหลายรอบหลายเที่ยว ทั้งเล็กทั้งใหญ่มาทุกวันค่ะ ค่ะไม่แผ่วนะคะ อีหลาหน่อยเขาบอกแผ่วให้กำลังใจกันนะคะ FC
คุณสายรุ้ง
น้องอุ๋งอิงเริ่มโตเป็นสาวแล้วนะ
โอเคครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณหมาครับผม FC ใจดีน่ารักนะครับผมนะ
อุ๋งอิงอันอาบังว่าอุ๋งอิง อุ๋งอิงสูงขึ้นบ่บัง
ซึ่ง
เนาะ
บ้านน้องเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนั้นยังบ่สูงสมัยเนาะ
มันใหญ่ขึ้นเนาะ
สมัยมาอยู่ใหม่ๆยัง หน่อยเด็กน้อยกว่านี้
สำหรับคลิปนี้นะครับแค่นี้นะครับ
มื้อนี้เพิ่นสูงขึ้นนะ
นะฮะป้านางเขาบรรยายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
ว่าเพิ่นอุ๋งอิงค่ะว่าเพิ่นอุ๋งอิง